เอาละครับผมก็ขอกล่าว สวัสดีท่านผู้ชมที่เล่น Minecraft ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on โล่นะครับโล่ของสปาร์ตานะครับผมนะ โอเคก็ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคเราไปกันดูเราไปดูกันเลยครับ let's go โอเคฮะมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแป๊บนะฮะเดี๋ยวผมขอปิดประตูก่อน ก็ภาพอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะโอเค ก็วิธีนี่ฮะนี่คือโล่นี่คือหน้าตาของโล่นะครับผมนะนี่คือโล่ netherite นะครับ ส่วนนี่คือโล่ obsidian นะครับนะนี่ก็คือโล่ของโล่เพชรนะครับ แล้วก็นี่คือโล่แบบเออโล่เหล็กนะครับ อันนี้โล่ทองนี่โล่ไม้อันนี้ก็โล่โล่อะไรเนี่ยโล่หินโล่หินนะครับ นะขออภัยนะครับ ลิ้นอาจจะพันนิดหน่อยนะโล่โล่หินใช่ปะ น่าจะใช่ฮะลิ้นพันอืมลิ้นพันนะ โอเค วิธีการ craft โล่นะครับผมนะก็ วิธีการ craft ง่ายๆนะครับผมนะอ่ะโล่โล่อันแรกก็จะ craft เป็นประมาณนี้นะผมนะอ่ะนี่ นี่เห็นไหมครับผู้ชม ไหมอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะโอเค ต่อไปเรามาดูโล่หินกันนะผมนะโอเค แล้ววิธีการ craft โล่หินเนี่ยก็ต้องเอาโล่ไม้นะครับผม craft โล่ไม้มาก่อนนะครับแล้วก็เอาไปนี่ครับผมนะอ่ะ นี่ นะเดี๋ยวแป๊บนะต้องแยกมาอย่างนี้นะครับนะอ่ะ ต้องเอามาเอาหินมาล้อมโล่ไม้แล้วก็จะกลายเป็นเออโล่หินนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของมันกันดีกว่านะครับนะหน้าตาของโล่นะครับ เนี่ยผมนะนี่เป็นไงฮะโล่หินนะเออเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เออแต่เราจะเอาโล่ต่อไปโล่ทองก็ หนึ่งนะเอาโล่ทองมาผสมกับ วิธีการก็เอาโล่หินมาเหมือนเดิมนะผมนะแล้วก็นี่ฮะเอา เออเอาทองมาล้อมเหมือนเดิมนะนะ เอามาล้อมโล่หินนะครับล้อมโล่หินนะครับ ไม่ใช่เหรอ เอาแล้วโล่ทองครับยังไง อ๋อต้องใช้โล่ไม้นะครับขอขออภัยนะต้องใช้โล่ไม้ ครับโล่ไม้แป๊บโอเคฮะ ก็วิธีการใช้มันก็ต้องครับโล่ไม้นะ โอเค ซึ่งโล่นี้นะก็จะเป็นโล่สปาร์ตาที่เพิ่มเข้ามาใน Minecraft นะนะก็จะทำให้แบบโล่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็จะโหดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะเฮ้ยฝนตกขออภัยครับ โอ้ยฝนตกอีกแล้ว มาต่อไปโล่เหล็กนะครับ อืมโล่เหล็กโล่เหล็กอยู่ไหนเหล็ก เหล็กต้องใช้โล่อะไรเนี่ยโล่ไม้เหมือนเดิม อ๋ออ๋อผมลืมครับต้องใช้โล่ไม้เหล็กก็ต้องใช้โล่ไม้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเพชรก็ เออน่าจะใช้อะไรเนี่ยโล่เพชรก็ใช้ โล่เพชรก็ใช้โล่ไม้เหมือนเดิมนะนะโอเค netherite ก็ใช้โล่ไม้เหมือนเดิมมาเลยฮะโอเค ต่อไป obsidian แล้วก็เออ netherite นะครับโอเคก็ต้องใช้โล่ไม้เหมือนเดิมนะโล่ไม้อ่านี่ครับผมก็จะได้โล่ obsidian นะครับ แล้วก็เราอยาก craft เออ netherite ก็ต้องใช้อันนี้นะครับต้องใช้โล่ไม้แล้วก็ craft obsidian ออกมานี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณเอ้ยไม่ใช่ obsidian เหรออ๋อไม่ผมลืมไป เราก็ต้องใช้ netherite ไม่ใช่เหรอ netherite เราต้องใช้ stone นะนะโอเคแต่ผมขี้เกียจใช้นะนะโอเคแต่ผมจะเอาโล่มาเลยแล้วกันนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะโอ้ว้าวนี่คือโล่นะผมนะ เรามาดูหน้าตาของโล่กันดีกว่าเราจะไปป้องกันซอมบี้กันผมจะเริ่มจากโล่เหล็กก่อนเลย โล่โล่อะไรดีอะโล่ไม้โล่ไม้ก่อนนะครับนะโอเคโล่ไม้นี่ มามันเรามาดูกันฮะ เสียงก็จะดังนิดหน่อยนะฮะ อืม อืมอืมนี่แหละมาเดี๋ยวผมจะลองออกไปแบบฆ่ามัน ฆ่าเออเจ้าพวก monster ดูนะครับนะโอเคมาเรามาดูกันเลยเฮ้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 ย มาเราจะลองให้ creeper ระเบิดดูฮะ กันได้ฮะกันได้โล่ไม้ก็ถือว่าดีอยู่นะ การใช้งานไปอยากยังนะ อืม อืมอืม โอเค เราก็ต้องฆ่าอืมอืมตายแล้วฮะตายแล้ว โอเคต่อไปโล่ทองนะครับโล่หินโล่หินดิโล่หินนะโอเคแต่ผมไม่ไม่ชอบอะเออ นี่โล่ทอง แล้วก็มีโล่ obsidian นะครับ มา อือ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับโล่ obsidian นะครับนะ โล่ obsidian นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอฮิวเลือดแป๊บนึงนะ โอเคต่อไปโล่ netherite นะครับ อันนี้มาครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนะโอเค มาฮิวเลือดเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเราจะลองให้ creeper เราระเบิดดูนะ โอเคไม่เป็นไรฮะ โล่ netherite คือดีสุดเลยนะฮะ ดีสุดแล้ว อืม อืม ลอง creeper ระเบิดใหม่ อึ๊บ เหมือนเดิมฮะ และโล่ netherite ดีสุดนะครับ อืม โอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ไว้ก็แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย